เช้านี้ คุณตื่นมาด้วยร่างกายที่ยังง่วงนิดๆ หัวใจที่ยังเต้นช้ากว่าปกติ กล้ามเนื้อที่ยังแข็ง และสภาพจิตใจที่ยังปรับตัวไม่ทันกับแสงของเช้าวันใหม่ หลายคนตื่นขึ้นมาแล้วลุกเลย รีบไปอาบน้ำ รีบแต่งตัว รีบออกทำงาน เหมือนโลกทั้งใบกำลังกดเร่งให้ต้องเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่แท้จริงแล้ว ตอนที่เราตื่นขึ้นมา ข้างในร่างกายของเรายังตื่นไม่ครบ หัวใจยังไม่พร้อม ระบบประสาทยังช้า เลือดยังข้น หลอดเลือดยังแข็ง และร่างกายยังอยู่ในโหมดพักมากกว่าทำงาน ฉันอยากให้คุณลองฟังสิ่งนี้ เพราะมันสำคัญกับชีวิตเรามากกว่าที่คิด นั่นคือช่วง 6 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา เป็นช่วงที่ทั่วโลกสถิติหัวใจวายสูงที่สุด และไม่ใช่เพราะใช้แรงหนัก แต่เป็นเพราะร่างกายยังไม่พร้อม แต่เราบังคับให้มันต้องทำงานทันที และญี่ปุ่น ประเทศที่คนอายุยืนที่สุดในโลก เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมาก จนสร้างกิจวัตรประจำชาติขึ้นมา ชื่อว่าเรดิโอไทโซ ชุดท่าออกกำลังกายเบาๆ ที่อยู่กับประเทศนี้มาตั้งแต่ปี 1928 จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำกันทั้งเด็กและผู้สูงอายุ วันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังแบบลึกแต่ฟังง่ายว่าทำไมตอนเช้าถึงอันตราย ร่างกายเรากำลังเจอกับอะไร และทำไมทางง่ายๆ แค่ 3-5 นาที ถึงช่วยชีวิตคนได้มากกว่าที่คิด รวมถึงพาคุณทำความรู้จัก 5 ท่าง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างนุ่มนวล ปลอดภัย และเต็มพลัง ทำไมช่วงเช้าถึงเสี่ยงที่สุดในรอบวัน การตื่นนอนไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาเท่าที่เราคิด เพราะมันคือการเปลี่ยนโหมดระบบภายในแบบกระทันหัน จากโหมดพักไปเป็นโหมดทำงานเต็มกำลัง ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา 1. คอร์ติซอลพุ่งสูงแบบเฉียบพลัน เมื่อเราตื่น ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะพุ่งขึ้นทันที เพื่อกระตุ้นให้เราตื่น แต่ผลข้างเคียงคือ ความดันเพิ่ม หลอดเลือดหดตัว หัวใจต้องสูบฉีดแรงกว่าปกติทำให้หัวใจของเราโดนเร่งทันทีตั้งแต่ยังตื่นไม่เต็มที่ 2. เลือดข้นและหนืดจากการไม่ดื่มน้ำหลายชั่วโมง ช่วงที่เรานอน ร่างกายไม่ได้รับน้ำเลย เลือดจึงข้นขึ้น หนืดขึ้น ไหลช้าลง หัวใจต้องใช้แรงมากขึ้นในการสูบฉีด ซึ่งเป็นภาระที่เพิ่มโดยที่เราไม่รู้ตัว 3. เกล็ดเลือดเหนียวและจับกลุ่มง่าย ตอนเช้า เกล็ดเลือดมีแนวโน้มจะเกาะตัวง่ายกว่าปกติ ซึ่งทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ง่าย ถ้าไหลไปเจอคราบไขมันสะสมในหลอดเลือด ก็เสี่ยงอุดตันได้ทันที 4. หลอดเลือดแดงแข็งมากที่สุดในตอนเช้า หลังจากนอนนิ่ง ๆ ทั้งคืน หลอดเลือดจะแข็งมากกว่าเวลาปกติ เหมือนท่อที่ยังไม่อุ่น ถ้าเราออกแรงทันที เช่น ยกของหนัก รีบเดิน รีบก้ม รีบทำนู่นนี่ ก็มีโอกาสทำให้หลอดเลือดฉีกหรือแตก โดยเฉพาะในคนอายุมาก 5. หัวใจยังไม่ปรับตัว หัวใจตอนเช้าเต้นช้ากว่า หากเราเร่งให้มันทำงานหนักกระทันหัน มันเหมือนโดนกระชากโดยที่ยังไม่พร้อม ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมาก ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ช่วงเช้าเป็นช่วงที่หัวใจของเราทำงานหนักโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย นี่คือเหตุผลที่คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการปลุกหัวใจอย่างอ่อนโยน ก่อนเริ่มทำงานจริงในทุกวัน เคล็ดลับยืดอายุแบบญี่ปุ่น เรดิโอไทโซ ไม่ใช่การออกกำลังกายหนัก ไม่ใช่โยคะ ไม่ใช่ไทชี แต่มันคือท่าง่ายๆ ที่ออกแบบมาเพื่อปลุกทั้งร่างกาย ทำกันทั้งประเทศ ทั้งเด็ก พนักงานบริษัท ไปจนถึงคนอายุ 80-90 ปี หลายที่เปิดเพลงพร้อมกันทุกเช้า ในสวน ในโรงเรียน ในโรงงาน ในสำนักงาน มันเป็นการสื่อสารว่า เราจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยร่างกายที่ตื่นอย่างสมดุลและปลอดภัย และนั่นคือเหตุผลที่ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ผู้คนมีอายุยืนที่สุดชาติหนึ่งของโลก ประโยชน์ที่ทำให้เรดิโอไทโซได้ผลจริง 1. เพิ่มความอุ่นของกล้ามเนื้อ เมื่อกล้ามเนื้ออุ่นขึ้น การไหลเวียนดีขึ้น อาการปวดเมื่อยลดลง และร่างกายพร้อมรับแรงมากขึ้นหลายเท่า 2. เปิดหลอดเลือดให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การขยับเบาๆ ทำให้หลอดเลือดขยายตัว ยืดหยุ่นขึ้น ลดโอกาสฉีกขาด เหมือนอุ่นเครื่องเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางจริง 3. ลดความข้นของเลือด เลือดจะกลับมาบางระดับหนึ่ง ทำให้หัวใจไม่ต้องออกแรงมาก ลดโอกาสเกิดลิ่มเลือด และช่วยให้สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น 4. ปรับสมดุลระบบหายใจ ท่ายืด ท่าเปิดอก ท่างอตัว ทำให้การหายใจลึกขึ้น ช่วยลดอาการเวียนหัวตอนเช้า ลดการมึนงงหลังตื่นนอน 5. ลดความเครียดตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้าน การเคลื่อนไหวช้าๆ ลมหายใจที่สม่ำเสมอ เสียงเพลงเบาๆ ที่ใช้ทำเรดิโอไทโซ ทั้งหมดยังช่วยค่อยๆ ลดระดับคอร์ติซอลด้วย ทำให้หัวใจไม่กระฉับกระเฉงเร็วเกินไป 5 ท่าที่ทำได้จริง ท่าที่ 1 ยกแขนขึ้นลงช้าๆ เพื่อเปิดทรวงอก ท่านี้ช่วยปลุกปอด ช่วยให้ระบบหายใจเริ่มทำงานเข้าจังหวะ ช่วยกระตุ้นหัวใจแบบนุ่มนวล และทำให้ลำตัวช่วงบนคลายตัวได้ดีมาก ท่าที่ 2 หมุนแขนเป็นวงกลม หมุนช้าๆ ไม่เกร็งไหล่ ไม่ฝืนจนเจ็บ ช่วยลดปัญหาไหล่ตีบ และช่วยให้เลือดไหลจากหัวไหล่ลงแขนได้ดีขึ้นมาก ท่าที่ 3 บิดลำตัวซ้ายขวา นี่คือท่าที่ช่วยระบบย่อยอาหารที่สุด เพราะช่วยขยับอวัยวะภายใน ลดแก๊ส ลดอาการแน่น ช่วยให้เลือดไหลเวียนที่ลำตัวส่วนกลางดีขึ้น ท่าที่ 4 ก้มตัวไปด้านข้าง การยืดด้านข้างช่วยให้ปอดเปิด ทำให้หายใจได้ลึกขึ้น ตรงนี้สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุ เพราะปอดตอนเช้าขยายได้น้อยกว่าปกติ ท่าที่ 5 ยกเข่าสลับขา นี่คือท่าปลุกหัวใจแบบปลอดภัยที่สุด ดีสำหรับคนขาอ่อนแรง คนวัยทำงาน และผู้สูงอายุ ช่วยสร้างความร้อนเบาๆ ให้ร่างกาย เหมือนเปิดสวิตช์ให้ระบบไหลเวียนพร้อมทำงาน เคล็ดลับเพิ่มเติม ให้ผลลัพธ์ชัดเจนกว่าเดิม ทำหลังตื่นภายใน 5-10 นาที ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนทำ อย่าเร่ง อย่ากระชาก ทำอย่างน้อย 7 วันติดกัน เพื่อให้ร่างกายเริ่มจำจังหวะ ถ้าปวดหลังให้ทำแบบนั่งได้เลย ถ้ายืนทำให้เท้ากว้างระดับไหล่ ถ้าอยากได้ผลสูงสุดทำสองรอบเช้าเย็น ผลลัพธ์ที่คุณจะรู้สึกได้เมื่อทำต่อเนื่อง 2-4 สัปดาห์ 1. ตื่นง่ายไม่งัวเงีย 2. หายใจโล่งขึ้น 3. สมองปลอดโปร่ง 4. ไม่มีอาการแน่นอกตอนเช้า 5. ปวดหลัง ปวดไหล่ลดลง 6. ระบบขับถ่ายดีขึ้น 7. อารมณ์ดีขึ้น 8. ความเครียดลดลง 9. รู้สึกฟิตขึ้น แม้ไม่ได้ออกกำลังกายหนัก 10. ทั้งวันเคลื่อนไหวเบา สบายและสมดุล ญี่ปุ่นเชื่อว่า ถ้าตอนเช้าร่างกายเริ่มอย่างถูกต้อง ทั้งวันจะดีไปเอง และเรดิโอไทโซคือ กุญแจดอกนั้น
และสุดท้ายนี้ ฉันอยากให้คุณลองหลับตาฟังตัวเองสักครู่ ฟังเสียงหัวใจเต้นเบาๆ ฟังจังหวะลมหายใจ และสังเกตว่าร่างกายของเรามันทำงานแทบทุกวินาที เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ต่อ โดยที่เราแทบไม่เคยหยุดขอบคุณมันเลย ทุกเช้าคือการเกิดใหม่อีกครั้ง คือโอกาสที่เราจะดูแลตัวเองใหม่ เริ่มต้นใหม่ ช้าลงอีกนิด และฟังร่างกายให้มากขึ้นอีกนิด เช้าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องรีบเสมอไป เราไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาวิ่งใส่ความกดดันของโลกทันที แต่เราสามารถเลือกให้เช้าเป็นช่วงเวลาที่สงบที่สุด สบายที่สุด เป็นมิตรกับหัวใจที่สุด เรดิโอไทโซอาจจะเป็นเพียงแค่ท่าง่ายๆ ที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ความง่ายนี่แหละที่ทำให้มันทรงพลัง เพราะเรามักมองข้ามสิ่งง่ายๆ ที่สามารถเปลี่ยนทั้งวันของเราได้ สุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรยิ่งใหญ่ มันเริ่มจากการขยับตัวเบาๆ ตอนเช้า การยืดแขน การหายใจลึก การปล่อยให้หัวใจตื่นอย่างนุ่มนวล ก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งตามความรับผิดชอบทั้งหลาย ฉันอยากให้คุณลองใช้เช้าวันพรุ่งนี้ เป็นเช้าที่เราปฏิบัติกับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด ไม่รีบ ไม่กดดัน ไม่โทษตัวเองที่ยังเหนื่อย แต่ให้เวลากับหัวใจ ให้เวลากับกล้ามเนื้อ ให้เวลากับร่างกาย เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น เมื่อคุณยืดแขนขึ้น เมื่อคุณหมุนไหล่ เมื่อคุณบิดลำตัว เมื่อคุณยกเข่า ร่างกายของคุณจะเหมือนได้บอกว่า ขอบคุณนะ ที่ดูแลฉันก่อนเริ่มต้นวันใหม่ และวันนั้นทั้งวัน คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณหายใจดีขึ้น คิดชัดขึ้น ใจเย็นขึ้น หัวใจเต้นสบายขึ้น และร่างกายพร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่เข้ามา สุขภาพไม่ใช่สิ่งที่เราซื้อได้ แต่เป็นสิ่งที่เราดูแลมันทีละนิด วันละไม่กี่นาที อย่างสม่ำเสมอ ด้วยความรักและความตั้งใจดีต่อชีวิตของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณกำลังเริ่มต้น ขอให้กำลังใจตัวเองว่า คุณกำลังก้าวสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม และสงบกว่าเดิมในทุกเช้า เพราะคุณเลือกเริ่มต้นเช้าให้ถูกต้อง และฉันหวังว่าเรดิโอไทโซจะเป็นเพื่อนในทุกเช้าของคุณ เป็นจังหวะเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้น และทำให้ชีวิตของคุณนุ่มนวลขึ้น ทีละวัน ทีละเช้า จนกลายเป็นนิสัยดีๆ ที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ต่อจากนี้ทุกเช้าคือของขวัญ และคุณคือคนที่เลือกจะรับมันอย่างอ่อนโยนที่สุดค่ะ